5 ราศีคนจะรวยช่วยไม่ได้ ราศีต่อไปนี้จะรวยโคตรๆมีราชาโชครออยู่ ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 5 ราศีดวงดี ดวงโดดเด่น มีเกณฑ์รวยโคตรๆนับตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นไป ดวงชะตาจะเปิดแบบสุดๆได้แก่ ราศีกุม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม ชาวราศีกุม ดวงชะตาเป็นเดือนอุดหนุนเกื้อกูลแห่งบุญกุศล เป็นเดือนแห่งการเดินทาง มีโชคมีลาภพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ จะมีการอุดหนุนเกื้อกูลการเงิน ดวงเจ้าเรือนถูกราหูค้นทรัพย์ เป็นคู่ศัตรู มีเหตุแห่งรายจ่ายต้องใช้ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ เกิดความมั่นคงที่โดดเด่น กำลังมหามงคลเกื้อกูลให้สำเร็จทุกสถาน ขอให้คิดมาก ทำมาก รุกลุย มูแล้วปัง ปังแล้วเงินมาตลอดเดือนกุมภาพันธ์ ขอให้เดินสายมูได้ทั่วประเทศ ทำอะไรแล้วสบายใจทำเลย ราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคม ถึง 12 เมษายน ชาวราศีมีน ดวงชะตามีดีมีร้ายผสมผสมกันไป เพราะตั้งแต่ปีที่ผ่านมา ดาวราหูโคจรทับดวงชะตาของชาวราศีมีน เรื่องการงานเป็นราชาโชค เป็นมหาอุดมีโอกาสได้งานใหม่ ขยายงานใหม่ ประสบความสำเร็จ การงานโดดเด่นดี มีโอกาสสร้างงานต่อก่องานใหม่สำเร็จ ราศีมีนมีจุดพลิกจุดเปลี่ยนที่ดี อดทนอีกนิด เพราะจากนี้จะไม่ได้ไส้แตกแล้ว เรื่องความรักต้องมีความอดทนไว้ใจ คนเป็นคู่ต้องเป็นเพื่อนกันให้ได้ ต้องให้อภัย มีความเมตตา คนโสดอย่าพยายามไปคบกับใคร เพราะไม่รู้ตื้นลึกหนาบาง เราเห็นแค่ภาพเขาในโซเชียล ราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายน ชาวราศีตุลดวงประจำตัวคือดาวศุกร์ มีตำแหน่งเป็นมหาจักร รากเลือดขึ้นบัลลังก์ สู้สุดชีวิต สุดกำลัง แต่เจ็บแล้วเงียบไม่โวยวาย ตั้งแต่นี้ไปงานจะเพียบเลย ทั้งงานบรรยาย งานเดินทาง มีโอกาสปฏิเสธงาน 99% ที่ผ่านมาอ่อนแรงหมดกำลัง แต่ตอนนี้พร้อมลุยแล้ว แต่บางเวลาจะต้องปะทะจะรุ่งโรจน์มากๆ มีอะไรที่ทำก็ทำให้เต็มที่ ลุยสุดกำลังแล้วจะดีมากๆ ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม ชาวราศีพิจิก ดวงชะตาพลิกฟื้น มีกำลังวังชา มีชื่อเสียง ความสำเร็จมีความก้าวหน้า ประสบความสำเร็จตลอดเดือนกุมภาพันธ์ ต้องมีขวัญกำลังใจ มีความหวังให้เป็นตัวขับเคลื่อน จะมูอะไรเสริมดวงอะไรก็ทำไป เพราะเป็นความสุขส่วนตัว มีรายได้มากกว่ารายจ่าย มีเงินเยอะพร้อมที่จะจ่าย ความรักครอบครัว ดาวศุกร์โคจรตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์ คู่พารวย คู่พามีความสุข มิตรสหายพามีความสุข เปิดดวงด้วยการเปิดตัวไปเดินเล่น เดินห้างบ้าง อย่าปิดตัวเอง พาตัวเองออกไปเจอผู้คนแล้วจะดี ราศีธนู ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 14 มกราคม ชาวราศีธนู ดวงชะตาในเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นี้ ชาวราศีธนูมีโอกาสไปแล้วในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา ทำให้รวยมากๆในช่วงที่ผ่านมา มั่นคงได้เงินเยอะ โอกาสที่ดีผ่านมาแล้วนับจากนี้ต้องรอไปอีก 30 ปี เพราะที่ผ่านมาดวงดีมากๆมาก่อนแล้ว แต่ในเดือนกุมภาพันธ์ 2567 ดาวการเงินมีเกณฑ์มหามงคลโชค มีเกณฑ์ดี มีโชคลาภเข้ามา หลังตรุษจีน การเงินจะดี ขยันแล้วรวย สู้แล้วรวย เงินทองไหลมาเทมา ดวงดีมหามงคลโชค หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ